สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ นายณภัทรร้องไห้จริงไหม เวลาห่วงใบเฟิร์น สร้างบ้านให้แม่ไม่ใช่เรือนหอ นายณภัทรเขินหนักเจอรุมถามคลั่งรักใบเฟิร์น ตอบแล้วเวลาห่างกัน นายร้องไห้จริงไหม รับเวลาไปเดทกินข้าว ตารางนัดชัดเจน บอกบ้านที่สร้างไม่ใช่เรือนหอแต่หลังนี้ทำให้แม่หมูพิมพกาหวานหนักแบบไม่มีพักสำหรับคู่ของนายณภัทรกับแฟนสาวใบเฟิร์น พิมชนก ล่าสุดฝ่ายชายไปออกรายการสามแซ่บเพื่อโปรโมทละครแค้น แต่ก็มิวายถูกพิธีกรถามถึงเรื่องหัวใจกับแฟนสาวด้วย ว่าเป็นคนคลั่งรักจริงไหม หนุ่มกรรชัย นายยังไงคลั่งรักไหม นายณภัทรก็ดีครับดีเรื่อยๆ ก็ใช้ชีวิตปกติครับ มีความสุขดี ผมก็ปกติทำงาน support กันทั้งคู่ ชมพู่อารยาแล้วจริงไหมที่เขาบอกว่าเวลาใบเฟิร์นไปไหนไกลๆ นายร้องไห้เลย นายณภัทรหัวเราะเขิน ไม่จริง ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันก็มีพอไม่ได้เจอกันนานๆ เราไปถ่ายละครเช้าเย็น คือเวลา คือบางทีเวลามันชนกัน ชมพู่อารยา ก็มีงอแงบ้างนิดหน่อย นายณภัทรก็มีบ่นให้พี่หนุ่มฟังบ่นคิดถึง ชมพู่อารยาวันเกิดได้กีตาร์สลักชื่อเป็นของขวัญ นายณภัทรใช่ครับ เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ที่ไม่คิดว่าจะได้ด้วยซ้ำ คือตรงสเปคทุกอย่างเลย มีคนขอเล่นได้ไหม ไม่ได้หวงเขิน ชมพู่อารยา มีเล่นให้กันฟังไหม นายณภัทรก็มีจูนเสียงให้ฟัง เพลงเชื่อฉันกับเพียงสบตา หัวเราะเขิน หนุ่มกรรชัย เดทกินข้าวตารางนัดชัดเจนไหม นายณภัทรก็พยายามจัดตารางเวลา มีเวลาได้เจอกันทั้งคู่ก็ทำงานหน้าที่เราเพื่อไม่ให้กระทบกับงาน มีอะไรก็พูดคุยเข้าใจกัน ถ้าว่างก็เลิกงานไปกินข้าวปกติ หนุ่มกรรชัยเค้กแครอทที่เขาทำงานกินหรือยัง นายณภัทรกินกิน เก็บไว้นานแค่ไหน หัวเราะ เก็บไว้เหมือนมีวันเกิดปีหนึ่งที่เขาทำเค้กแล้วแท็กมาใน ไอ จี แต่ไม่เคยส่งถึงมือแล้วมารู้ว่ามันไม่อร่อยเลยไม่ได้กิน แล้วสองปีผ่านไปก็ได้ชิมฝีมือเฟิร์นก็เก็บไว้ หนุ่มกรรชัยเรียกกันว่าอะไร นายณภัทรก็ปกติว่าใบเรียกเฟิร์น หนุ่มกรรชัยแล้วเขาเรียกเราว่าอะไร นายณภัทรเรียกนายแต่เป็นนายที่เพราะหน่อย เมื่อก่อนเป็นไอ้นาย ปัจจุบันเรียกนาย หนุ่มกรรชัยก็รู้มาสักพักหนึ่งว่าน่าจะมีพัฒนาการจากความเป็นเพื่อนเหมือนเปลี่ยนแปลงสถานะ เราก็มองอยู่ห่างๆแต่ไม่ได้เกี่ยวนะ เราก็เออเขาสองคนคงอึดอัดเวลาไปไหนด้วยกัน เวลายังมีสถานะความเป็นเพื่อน แล้วคนอื่นยังมองว่าเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมถึง อะไรแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าคนเราเปลี่ยนสถานะก็ไม่เห็นจะแปลก นายณภัทรขอบคุณพี่หนุ่มครับ เขิน ทุกวันนี้ก็มีปรึกษาชมพู่อารยาอยู่ด้วยกันโรแมนติกไหม นายณภัทรก็ดีครับ ดีเรื่อยๆ กุ๊กกิ๊ก support กันประมาณนี้ครับหนุ่มกรรชัยเรื่องบ้านให้คำปรึกษาไหม นายณภัทรคุยกันตั้งแต่เป็นที่ดิน ก็ปรึกษานานแล้ว เห็นขั้นตอน รู้ปัญหาคุยกันตั้งแต่ในกอง ก็ภูมิใจในตัวเขา หนุ่มกรรชัย แล้วบ้านนายกำลังทำอยู่ใช่ไหม นายณภัทรใช่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ไล่ๆกันเป็นเรือนหอเลยไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ สร้างอยู่กับแม่ มีอีกที่ใช่ไหม ยังไม่รู้ ยังไม่ได้คิดเขิน ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ